แม่
เออถาม ถามมันไม่ใช่ว่าถามไม่ได้แต่บางอย่างมันก็ไม่ใช่เนาะ มันเป็นคำถามที่มันบ่ควรถามบางเทื่อก็ได้ มาเด้อ น้ำตาลยังตกอยู่มื้อนี้ มื้อนี้แล้วน้ำตาลตกของแท้เลย
อุ้ยเบลแล้วแค่นี้จบแล้ว
เอา
เสร็จแป้ง
มาส่งกำลังใจ แม่ใจเย็น พี่แอนสวยมาก พี่แอนกินข้าวแล้วเออนี่ กินแล้วจ้า กินกับแกงข่าไก่ กับข้าวไรเบอรี่ พอผืนปลาไหม้แม่เราไปหวานอยู่เขาคอ ฉันจะเป็นข่านเที่ยวซะ พี่ก็อยากไปอยู่แต่พี่ก็รู้สึกขี้เกียจเก็บกระเป๋า เชื่อไหมนี่พี่มางานสองวันพี่ได้กระเป๋ามาใบเจองานที่หล่มสักได้เลยที่หล่มสักวันที่หนึ่งใช่ไหมคะ สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนครับ วันนี้อยู่วันนี้อยู่ที่บึงสัมพันธ์ คิดฮอดเดอร์มารอแล้ว
มันมีบึงสามพันกับบึงสามพานใช่ไหมแม่
บึงสามพัน
บึงสามพันพี่เคยบึงสามพัน
บ่มีดอก
ว่าเป็นเมืองแค่นี้
โอ้ย สามพัน
สามพัน
นครปฐมแหม
อ๋อคนละอัน เจ้าคนละอันกัน
แม่นบ่
แมนแม่
ว่าดินแดน อากาศเย็นมากเลยค่ะ รอเจอที่เชียงคำพะเยากำลังไปหาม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 า ไม่เหนื่อยค่ะนอนห้าชั่วโมง นี่แหละขันตื่นแล้วฉันมานอนอีกเลยฉันฉันนอนยาก
ก็ได้ตื่นแล้วแม่
กำลังสิเคิกหลับเมื่อกี้นี่ก็ อันนั้น กะย่านแบบโอ๊ยจังน้อยก็สิมาเคาะอีกจั่งซี้แหม สวัสดีค่ะกุดชุมอยู่ไม่เอิงอากาศดี มุมนี้หน้ามันหน้าเหมือนลูก
ทำแดงไป
ลูกหน้าเหมือนแม่ แม่หน้าเหมือนลูก รวบตึงซื้ออะไรบ่
ได้ค่ะ
ส่งหากินมีไหมเห็นไหม
รวบตึงชมกะโหลก
เออเหมือนลมแรงไหมคะวันนี้
รวบตึงหาง
ห่างตรงเหรอ
ใช่
โชว์กะโหลก
แบบโบเมลดา รวบตึงแบบโบเมลดา
เวลารวบตึงเหรอ
ให้ดูก็รวบตึงธรรมดาเหรอแม่ เสียละ
แต่งให้เหมือนเหมือนหน้าโบเมลดาได้ไหม
อาจจะ
อุ๊ย
แสดงว่าเธอไม่เก่งพอ เธอไม่มีความสามารถ
แม่ว่าเป็นแม่สิรวบตึงที่เป็นแม่
สวยจัง
แล้วจะเอาลุคนี้
ไม่แต่อันนี้จะเราจะแสกใช่ไหมล่ะพี่ล่า
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ อยู่ที่แม่ว่า
อยู่ที่แม่ว่า
ไม่แสกก็จะเหมือนเราใส่ชุดดำใช่ไหมแสกเถอะ
ใช่ แสกแล้วก็
พี่บอยไลฟ์อยู่ในเฟซนะคะไปให้กำลังใจได้ไปทักทายกันไลฟ์ชี้แจงว่าทำไมถึงได้ย้ายสถานที่นะคะวันที่ยี่สิบนี้นะคะที่จะถึง อีกสองวันจากเลิงนกทานะคะไปที่กุดชุมนะคะ ตามไปให้กำลังใจกันได้เพราะว่าพี่แอนก็ไป
ว่า
ขึ้นกี่ทุ่มคะรออยู่ถ่ายอยู่นั่นละหอดย้ำจะไปขึ้นไปดอก
ใจเย็น
แม่นเธออยากให้ฉันไปตอนนี้มันก็ไปบ่ได้แล้วตอนนี้
แม่กินน้ำตาลก่อน แม่
แป๊บหนึ่งเติมน้ำตาลอยู่น้ำตาลตก
แม่เติมน้ำตาลก่อนน้ำตาลแม่ตก มาข้างบนครับ
มูเจ้าก็เว้าหลินเว้าหัวน้ำข่อยได้ยังถามเจ้าข่อยไหลหาแนวมาเว้าน้ำข่อยเนี่ย แนวหาแนวมาเว้าผืนคนเร็วๆอย่า